สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ที เค Meng นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวสินค้า เป็นขาตั้งไมค์ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ ก่อนที่จะมาดูตัวสินค้านะครับ จะบอกเลยว่าเราเปิดผมได้ซื้อตัวนี้มานะครับ ใช้กับไมโครโฟนของ x300 นะครับ ของ nubwo นะครับ x300 เอ่อทีนี้นะครับคือผมได้หาขาตั้งกล้องมาหลายแบบมากนะครับ ซึ่งในตัวไมโครโฟนของ x300 นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ใช้อยู่นะครับ มันจะหาเอ่อเมาส์ที่ใส่ตรงตูดมันติดกับขาตั้งนี้ยากมากนะครับ เราสามารถสั่งซื้อได้ครับ มันเป็นสินค้าจากจีนที่เป็นตรงเกลียว นะครับ แต่ผมไปดูขาตั้งพวกที่เป็นสปริงต่างๆนะครับ มันก็ไม่เหมาะกับไมค์ x300 นะครับ เพราะว่าขาตั้งพวกนั้นมันมันเล็กนะครับบอบบาง นะครับ ทีนี้เราก็เลยดูไปเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอขาตั้ง ไมโครโฟนตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ชื่อ ThronMax นะครับ Caster นะครับ นะครับ ขาตั้งจะมีความแข็งแรงมากนะครับ เป็นไงครับพรีเมียมนะครับ อันนี้เป็นพรีเมียมเลย ขาตั้งระดับพรีเมียม มีสาย ยู เอส บี อยู่ข้างในด้วย นะครับ เพราะว่าที่เลือกที่มันมีสาย ยู เอส บี อยู่ข้างในนะครับ เพราะมันสะดวกต่อการใช้งานดีอ่ะ กล้องโฟกัสได้ไหม นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวจริงกันนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูเลยนะครับ ว่าภายในกล่องเป็นยังไงบ้าง นะครับก็นี่ครับ เปิดกล่องก็เป็นแบบนี้ ขาตั้งเราออกไปแล้วครับ ตอนนี้ขาตั้งใช้อยู่นะครับ ก็มีตัวโฟมนะครับ ให้อย่างดีเลยข้างใน ไม่ได้หวงเหวงนะครับ มีโฟมให้ ติดอย่างดีเลยนะครับ การแพ็คสินค้านะครับ ร้านก็แพ็คให้ดี แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคู่มือ นะครับ นี่คู่มือ นะครับนี่ นี่นะครับ รูปแบบนี้ ซึ่งตัวที่ล็อกกับโต๊ะ แข็งแรงมากนะครับ เป็นเหล็กหนามาก นะครับ นี่คู่นี้อีกด้านหนึ่ง นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สเปคของมันกันนะครับ นี่ ให้ดู เดี๋ยวดูรูปก่อนนะครับ นี่ด้านในนะครับ ที่บอกนะครับนี่ คือจะบอกว่าไมโครโฟน x300 ของ nubwo นะครับ ผมว่ามีคนน่าจะมีคนใช้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าด้วยราคาและประสิทธิภาพของมันคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ นะครับ มันจะแถมหัวแปลงมานะครับ สองขนาดนี่เลย สองหัวแบบนี้เลยนะครับ หัวแปลง สามารถใช้กับ X เออรู้สึกว่า x สี่ร้อย ใช่ไหมครับ น่าจะเป็น x สี่ร้อย นะครับ ของ เห็นไหมครับ รูปมันจะไอ้นี่เลย ให้ดูรูปในนี้นะครับ นี่ อืม มันโฟกัสหน้าผมเนาะ นะครับ เอามา เห็นไหมครับ รูปไมโครโฟนเนี่ย มันจะเหมือนกับ x สามร้อย มากนะครับ ซึ่งมันเป็นยี่ห้อของ ThronMax เองนะครับ ซึ่งเขาทำขาตั้งเขาเองนะครับ แล้วไมโครโฟนต้องบอกว่าผมได้ไปดูนะครับ ดูในเว็บไซต์แล้ว ไมโครโฟนเขาเหมือนมาก แม้กระทั่งปุ่มการดีไซน์ต่างๆ ขาตั้งเหมือนกันมากนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นบริษัทเดียวกันก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ ผมคิดว่าคงไม่ได้ลอกกันมานะครับ คือประสิทธิภาพเนี่ย ที่เมืองนอกเขาก็ เขาก็ชื่นชมเออเขาก็ชื่นชมเหมือนกันนะครับ ด้วยราคาและประสิทธิภาพมันคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อ่า ตัวไมค์ตัวขาตั้งขาตั้งไมค์นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็รองรับน้ำหนักของไมโครโฟนได้มากสุดที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ น้ำหนัก น้ำหนักนะครับ น้ำหนักของตัวขาตั้ง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับ รับน้ำหนักได้ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม ผมว่าไมโครโฟนคงไม่มีน้ำหนักถึงขนาด หนึ่งจุดสี่ นะครับ ให้ขนาดห้อยนี่ปกตินะครับ นี่ผมจะหมุนให้ดูนี่ ผมใส่อย่างนี้ เราจะไม่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทีนะครับ คือผมเอาหูฟังไปด้วย ห้อยไว้ด้วยนะครับ มันขนาดห้อยไว้ด้วยแล้วมันก็ยังไม่ ยังไม่รู้สึกว่ามันจะหนักขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับเวลาใช้งานนะครับผมก็จะเอาทรงไว้ทรงนี้นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานของมันนะครับก็นี่ ตรงนี้จะมีจุดหมุนอยู่สามจุดนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดู นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหมุนกล้องอีกหน่อยเนาะ สักครู่นะครับ อ่ะไว้ด้านนี้ดีกว่าโล่งๆนะครับ นะครับจะให้ดูนะครับ จุดหมุนของขาตั้งไมโครโฟนตัวนี้นะครับมันจะมีสามจุดจุดนี้ จุดนี้จุดกลางนะครับแล้วก็จุดด้านล่าง การทำงานนะครับมันจะแยกออกต่างกันนะครับส่วนตัวของตัวใกล้ไมโครโฟนนะครับ เวลาหมุนเราก็สามารถปรับงี้ได้นะครับนี่ ปรับงี้ได้ เห็นไหมครับ ปึ๊บมันจะมีตัว ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยครับ ปึ๊บเห็นไหมครับขาตั้งตรงกลางมันจะขึ้นมาเองเลย เราก็สามารถขยับได้ถ้าเราแค่แค่นี้ใช่ไหมครับแล้วก็ล็อกเลย นะครับก็ล็อกเลยแล้วก็หันไมโครโฟนไม่ใกล้ปากของเรานะครับซึ่งไมโครโฟนของ nubwo นะครับมันจะอยู่ด้านหน้าด้านนี้นะครับด้านที่มีปุ่มกดเนาะ ตัวรับเสียงอยู่ด้านนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเราหมุนตัวกลางนะครับเดี๋ยวดูตัวกลางตัวกลางผมขันไม่แน่นละ นะครับขาตั้งมันก็จะดีดขึ้นไป เนี่ยครับมันก็จะเลื่อนอย่างนี้ได้ เป็นแบบนี้นะครับก็จะอยู่เลยเห็นไหมครับ แต่ก็มีบางจังหวะนะครับในการใช้งาน นะครับนี่อ่ะให้ดู บางจังหวะในการใช้งานนะครับเดี๋ยวดู ถ้าสมมติเรายกขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราลงมาอย่างนี้ เนี่ยครับมันไม่สามารถอยู่อย่างนี้ได้ มันจะต้องเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ หรือไม่จะต้องถอยหลังมาอย่างนี้นะครับแล้วก็กดลง อันนี้ก็เลื่อนไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นการใช้งานจริงเลยเนาะ นะครับมันจะทำแบบท่าเมื่อกี้ที่ผมทำไม่ได้เนาะ นะครับนี่ท่าเมื่อกี้ที่ผมทำเพราะว่าหน้าจอผมมันสูงไปเนาะ เนี่ยครับมันจะเด้งขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะเด้งขึ้นมาตลอดปุ๊บเราต้องดันมาระดับที่เราต้องเอาต้องการนะครับแล้วก็หมุนตรงนี้ให้มันแน่น นี่ครับก็จะอยู่ได้ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนตรงกลางมันไม่แน่นนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้ไมโครโฟนมันเด้งขึ้นไปอย่างเช่นนี้นะครับ นี่ครับเด้งขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนมาข้างหน้านะครับ อ่ะเราช่วยมันนิดนึงนี่เลื่อนข้างหน้านี้ เลื่อนข้างหน้านี้ก็ปรับได้ นะครับนี่ อ่ะแล้วก็หมุนไม่เริ่มหลุดนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองทำอีกนิดนึง เพราะเนี่ยจังหวะจังหวะที่มันเข้าตรงล็อกมันพอดีเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีล็อกตรงร่องบางเนี่ยพอมันเข้ามามันจะอยู่ได้ เห็นไหมครับมันจะอยู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราดึงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราไม่ล็อกงี้มันจะไม่อยู่นะครับนี่ ปึ๊บอ่ะนี่ เห็นไหมครับไม่อยู่ เราจะต้องช่วยมันนิดนึงครับ โดยการปรับอย่างนี้แล้วก็หมุนให้มันแน่นครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับไอตัวเกลียวเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเกิดว่าเราหมุนแรงเกินไปมันจะปีนเกลียวนะครับแล้วทำการตรงเนี้ยเกลียวจะเสียไม่นะครับเพราะว่า หมุนยังไงมันก็ไม่ถึงกับเสียครับเพราะว่าเนื้อตรงนี้มันดีมากเนื้อพลาสติกตรงนี้ดีมาก นะครับต้องบอกว่าเป็นระดับ ขาตั้งแบบพรีเมียมนะครับตัวนี้ นี่แล้วก็เลื่อนนี้ได้แล้วก็จับมานิดนึง เพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับ พอเราจับตรงนี้เราขันได้แล้วนะครับพอจับปุ๊บมันก็จะ เราจับตรงนี้ไว้นะครับเรากดลงตรงนี้มันจะขยับเองนะครับ เป็นอย่างนี้เลย นี่ครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จัดตั้งได้ไม่ยากนะครับจัดท่าได้ไม่ยากเลย ส่วนใหญ่ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าอยู่ที่จุดที่เราติดไว้ใกล้กับหน้าจอด้วยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะขันตัวนี้กับตัวนี้ให้มันแน่นไว้ตรงนี้พอพอตึงๆมือนิดเดียวพอนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราขันแน่นมากๆปุ๊บ ยังไงขาตั้งนี้มันเป็นเหมือนระบบ ระบบไฮดรอลิกแล้วมีจุดล็อกตรงนี้นะครับ มันจะไม่ล็อกแน่นสนิทมันสามารถขยับได้ถึงเราจะหมุนแน่นแค่ไหนนะครับเนี่ยมันสามารถขยับได้เห็นไหมครับตรงนี้ขยับได้เห็นไหม เนี่ยถึงก็หมุนแน่นแน่นสุดแล้วนะครับเนี่ยเห็นแน่นสุดแล้ว มันก็สามารถขยับได้เห็นไหมครับ เนี่ย แต่คือมันไม่ทำให้แบบเด้งขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้มันเวลาหมุนแน่นแล้วอ่ะ มันก็ยังสามารถขยับได้นี่แล้วก็ปรับมุมตามใจชอบเลย นะครับประมาณนี้ มันจะเด้งขึ้นมานิดนึง นี่หยุดแล้ว นะครับนี่ เดี๋ยวสักพักมันจะหยุดนะครับค่อยๆขึ้นประมาณนี้ มันจะหยุดละ แล้วก็ ดันลงมา เนี่ยเนี่ยผมหมุนไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ มันก็อยู่ท่าประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนใช้งานปกติเลย นะครับนี่ สะดวกมากนะครับเพราะว่าขาตั้งมันแข็งแรงเนาะ นะเดี๋ยวหันไปดูขาตั้งนะครับนี่เวลาใช้งานกับคอมผมก็ใช้ประมาณนี้ นะครับนี่ ปึ๊บใช้งานพูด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  พอพูดเสร็จปุ๊บเราก็หันแค่หันหมุนออกไปเลิกใช้จบครับ เป็นไงครับมันก็คือขาตั้งเนี่ยมันแข็งแรงเพิ่มความสะดวกสบายนะครับอย่างเช่นที่เห็นบ่อยๆนะครับขาตั้งบางคนซื้อมาที่เป็นขาเหล็กคู่นะครับแล้วก็เป็นสปริงผมว่าตัวนั้นนะมันไม่แข็งแรง นะครับถ้าเกิดว่า ได้ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วจะติดใจกับมันนะครับเพราะว่ามันพรีเมียมมากแล้วก็การใช้งานเรื่องจุกจิกต่างๆหายไปนะครับแต่เสียอย่างเดียวนะครับโต๊ะผมมันหนาเนี่ยครับโต๊ะผมหนาประมาณขนาดนี้นะครับเนี่ย เหล็กไอตัวยึดกับแคมแคมกับโต๊ะนะครับตัวนี้มันขว้างอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันขาดอยู่นิดเดียวจริงๆมันไม่สามารถที่รัดได้ผมเลยต้องเจาะโต๊ะนิดนึงเพื่อที่จะติดนั้น นะครับแล้วก็ผมก็ขออนุญาตที่จะไม่แกะมันขึ้นมาเพราะว่า มันต้องลงไปแกะถึงข้างล่างครับเพราะว่าผมใส่ไว้ในร่องของสายไฟ นะครับเพราะผมเจาะโต๊ะตรงสายไฟไว้ นะครับก็เป็นไงบ้างครับ สำหรับคนที่หาขาตั้งไมโครโฟนของ ยี่ห้อ Nubwo นะครับสามารถใช้ได้ทุกรุ่นของมันนะครับที่มีตัวอ่าเป็นตัวเดือยด้านหลังนะครับสามารถไขได้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูอ่าผมลืมบอกไปนะครับให้ดูวิธีการใส่ไมโครโฟน นะครับใส่ไมโครโฟนมันจะมีสายมาอยู่ข้างในใช่ไหมครับที่ผมเลือกมันจะมีอยู่สองรุ่นมั้งครับตัวนี้ เป็นรุ่นซูมกับรุ่น caster นะครับผมเลือก caster เพราะว่ามีสายข้างใน นะครับไม่ไม่ต้องให้มันแบบรกรุงรังนะครับมีสายซ่อนด้านในเลยแต่เวลาใช้งานนะครับจะเป็นอย่างนี้ นี่ผมใส่แน่นใช่ไหมครับเวลาเราจะถอดหรือจะใส่นะครับเราถอดนะครับเราหมุนออกมา ทางด้านนี้ครับด้านที่มันเวลาหมุนออกนิดนึงแล้วเราก็ อันนี้ขึ้นไปหน่อยนะครับแล้วก็หมุนออกได้เลย นะครับวิธีวิธีการใส่เหมือนกันนะครับวิธีการใส่เราต้องไขไปดูด้านนะครับ ไมโครโฟนรับเสียงอยู่ด้านนี้นะครับด้านนี้ ปึ๊บ เรา สมมุติว่าผมต้องการ ผมต้องการให้ตัวนี้นะครับตัวไฟนี้อยู่ทางด้านหน้าอยู่ทางด้านหน้ากล้องก็ได้เนาะ ผมจะหมุนไว้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็หมุนตัวด้านล่าง หมุนในตัวแหวนด้านล่างนะครับให้มันชิดกับตัวไมโครโฟนเลย ให้มันชิดเลยเนี่ยผมหมุนประมาณนี้นะครับให้มันชิดแล้วผมก็จะหมุนหมุนให้มันเข้า อ่ะมันยังไม่ถึงเนาะอันนี้ผมลึกไป ผมก็จะดึงขึ้นมาหน่อย นะครับดึงขึ้นมาหน่อย นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่ตรงพอดี นะครับ มันก็จะแน่นเป๊ะนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาระยะระยะตรงไหนนะครับ ให้หัวไมโครโฟนเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เราต้องทิ้งเผื่อระยะไว้นิดนึง แล้วเราก็หมุนในตัวเกลียววงแหวนเนี่ยนะครับ ที่ใต้ไมโครโฟนเนี่ย ให้มันเข้าไปชิด แล้วเราก็ใช้การหมุนตัวไมโครโฟนเพื่อให้มันล็อกแน่นยิ่งขึ้น นะครับ วิธีการใส่ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ไม่ยากครับ ถ้าเกิดว่าใส่ได้ชินแล้วก็โอเค เห็นไหมครับ ไม่บังไม่อะไรด้วย ถ้าเกิดว่าใช้ขาตั้งตัวอื่น ระยะการตั้งแบบนี้มันทำได้ยากนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าไมโครโฟน x300 ก็มีน้ำหนักอยู่ประมาณนึงนะครับ ไม่ใช่น้อยเกินไป นะครับ และขาตั้งอันนี้มันก็สวยกว่าเยอะเลย เห็นไหมครับพรีเมียม ดูแค่ข้อต่อก็ดีกว่าเยอะแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้ายนะครับว่าการใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง นะครับนี่ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิวขาตั้ง thonmax นะครับ รุ่น Caster นะครับ ซึ่งรุ่น Caster นี่จะบอกว่าข้อดีของมันก็คือมันมีสายซ่อนอยู่ด้านในนะครับ มันจะทำให้โต๊ะคอมเราไม่รกรุงรังนะครับ ไม่ต้องเอาสายอันเก่ามา แล้วก็ทำการติดกับตัวขาตั้ง นะครับ ข้อดีของมันคือตรงนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับ เรื่องวัสดุคุณภาพการประกอบต่างๆนะครับ ทุกจุดนะครับ ไม่มีตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องเลย แล้วก็ตรงตัวหมุนนะครับ หมุนได้ค่อนข้างถนัดมือมากนะครับ แต่ แต่มีข้อ ที่จะต้องแต่อยู่นะครับ เพราะว่าการใช้งานนะครับ คนที่สั่งซื้อมาใช้ช่วงแรกๆนะครับ จะงงนะครับ ในเมื่อเราหมุนตรงข้อมันแล้ว หมุนให้มันแน่นแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้ทำไมยังถึงยังขยับได้อยู่ นะครับ ซึ่งในการหมุนนะครับ ต้องบอกเลยว่า เอ่อพอหมุนแน่นแล้วเนี่ย มันสามารถเซตให้มันอยู่ตรงนั้นได้ แต่ถ้าเกิดเราหมุนไม่แน่นนะครับ มันจะดีดขึ้นมาข้างบน นะครับ แต่มันจะมีระยะนะครับ ถ้าเกิดเป็นระยะแนวนอนแนวเอ่อแนวระยะประมาณสัก สี่สิบห้า องศานะครับ มันจะสามารถตั้งได้ นะครับ แต่ผมว่าเราหมุนไว้ให้แน่นเสร็จแล้วแล้วค่อยเซต มันเราต้องจับขาข้างล่างหน่อยนะครับ เวลาเราจะยกขาตั้งดันถอยหลังนะครับ อ่า มันก็คืออาจจะเป็นข้อเสียนิดนึง มันไม่ได้ลื่นไหล ไม่ได้มีแบบว่า ให้กดให้ล็อกอยู่กับที่นะครับ แต่ผมรับประกันเลยนะครับสำหรับคนที่มีไมโครโฟน x300 nubwo นะครับ ขาตั้งตัวนี้นะครับ เป็นขาตั้งตัวที่คุ้มที่สุด นะครับ เพราะผมได้ลองใช้มาแล้วโอเคมากนะครับ ทั้งการใช้งานต่างๆ ในวันแรกนะครับ อาจจะใช้เวลาปรับตัวกับขาตั้งนี้สักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เรายังไม่ชินในการปรับระดับมันเนาะ แต่จะบอกนะครับว่าข้อดีของมันคือมันมันไม่รกรุงรังนะครับ พอมันติดตั้งแล้วเนี่ย พอเราไม่ใช้นะครับ เราก็แค่เลื่อนขาตั้งไปทางด้านข้างเท่านั้นเอง นะครับ มันก็ไปอยู่ข้างโต๊ะ เราไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะหลุดหักลงมา เพราะว่าเหล็กข้างในนะครับ แข็งแรงมาก ในฐานในตัวยึดกับโต๊ะนะครับ ตรงเมาส์ยึดกับโต๊ะเนี่ยแข็งแรงมาก ผมลองเคาะดูแล้วเป็นเหล็กตันนะครับ นะครับ รับรองเลยครับว่า เอ่อคุณภาพระดับพรีเมียมจริงๆ แล้วก็ความแข็งแรงผมให้เป็นที่หนึ่งเลย นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกับขาตั้งที่ ที่เห็นมีขายอยู่ในตลาดเยอะแยะนะครับ ขาตั้งไมโครโฟนที่เป็นเหล็ก แท่งเล็กสี่แท่งนะครับ แล้วก็มันเป็นรวมเป็นแท่งเดียวกันนะครับ แล้วก็ผมก็พูดไม่ค่อยถูกเนาะ มันเป็นแท่งสามารถยืดเข้ายืดออกได้แล้วก็หมุนได้เหมือนกันนะครับ แล้วมันเป็นตัวเอ่อตัวเหมือนตัวสกรูหมุนให้มันแน่นนะครับ ตรงนั้นผมว่ามันมันไม่เหมาะกับไมค์ x300 นะครับ มันสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ สามารถใส่กับตัวนี้ได้ แต่ผมลองดูแล้วนะครับ เอามาใช้แล้วแบบ มัน มันยังไม่ได้ครับ แต่ว่าพอมาลองกับตัวนี้แล้ว มันค่อนข้างที่จะลงตัวมากกับไมโครโฟนขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขาตั้งด้วยคุณภาพขนาดนี้ นะครับ มันเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรา แล้วก็ราคานะครับ จะพูดถึงราคา ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบ บาทนะครับ เอ่อ แล้วทีนี้ ก็อยู่ที่เราจะหาราคาร้านนะครับ เอ่อ ผมได้ทำการซื้อจัดซื้อจากทาง Shopee นะครับ มันก็มีราคาจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สองพัน กว่าๆก็มี อยู่ที่ว่าเราจะหาร้าน เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ร้านที่ผมซื้อ ส่งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ ก็มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจนะครับ ในการพัฒนาเพื่อทำคลิปวิดีโอ ใน ต่อต่อไปนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ